ในโลกของอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ ไม่มีสิ่งใดที่สะท้อนถึงอำนาจเหนือฟ้าได้เท่ากับเครื่องบินขับไล่ และหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่กำลังเป็นที่จับตามองจากทั่วโลกในขณะนี้ก็คือ J-10CE จากประเทศจีน เครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัทเฉิงดูแอร์คราฟต์คอร์ปอเรชั่นเพื่อส่งออกสู่ตลาดโลกและเป็นเวอร์ชันที่ทันสมัยกว่ารุ่นพื้นฐานอย่าง J-10C ที่ใช้ในกองทัพอากาศจีน J-10CE ถูกจัดอยู่ในหมวดเครื่องบินขับไล่แบบมัลติบทบาท หรือ Multirole Fighter นั่นหมายถึงมันสามารถทำได้ทั้งภารกิจอากาศสู่อากาศ และภารกิจโจมตีภาคพื้นดินโดยไม่ต้องเปลี่ยนแพลตฟอร์มหรือระบบภายใน ซึ่งทำให้ J-10CE กลายเป็นคู่แข่งตัวฉกาจของเครื่องบินขับไล่ชั้นนำอย่าง F-16 Rafale และแม้กระทั่งกริปเปน หนึ่งในจุดเด่นของ J-10CE คือระบบเรดาร์ AESA Active Electronically Sky Array ที่ทันสมัยและมีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกล รวมทั้งสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นอย่างยิ่งในการรบทางอากาศยุคใหม่ ระบบเรดาร์นี้สามารถตรวจจับเครื่องบินข้าศึกได้ในระยะไกลกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และยังมีความสามารถในการรบแบบ บี วี อาร์ หรือ Beyond Visual Range ได้อย่างแม่นยำ ในด้านพลังขับเคลื่อน J-10CE ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนที่มีแรงขับสูง พร้อมระบบควบคุมแรงขับเคลื่อนเวกเตอร์ หรือ Thrust Vectoring ซึ่งช่วยให้เครื่องบินสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วในทุกทิศทาง มีความสามารถในการเลี้ยวแบบมุมแคบได้ดี และมีความสามารถในการปฏิบัติการในพื้นที่อากาศที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ J-10CE ยังมีระบบ Avionics หรือระบบควบคุมการบินและอาวุธที่ล้ำสมัย รองรับการใช้งานอาวุธปล่อยนำวิถีหลากหลายประเภท ทั้งอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศระยะไกลอย่าง พี แอล สิบห้า อาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศระยะใกล้อย่าง พี แอล สิบ และยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถี ระเบิดอัจฉริยะ และขีปนาวุธอากาศสู่พื้นอย่าง ซี เอ็ม หนึ่งร้อยสอง หรือ ซี แปดร้อยสอง ได้อีกด้วย อีกจุดเด่นที่ทำให้ J-10CE ได้รับความสนใจจากหลายประเทศคือความสามารถในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ โดยสามารถติดตั้งพออดสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยในการรบและหลีกเลี่ยงเรดาร์จากข้าศึก รวมถึงระบบแจ้งเตือนเรดาร์ระบบเตือนภัยขีปนาวุธและระบบต้านอิเล็กทรอนิกส์แบบป้องกันตัว รูปลักษณ์ภายนอกของ J-10CE นั้นดูทันสมัยและดุดันลำตัวเรียวยาวมีปีกแบบเดลต้าวิงและแคนาดอด้านหน้าแบบเฉียงช่วยให้มีความสามารถในการยกตัวและควบคุมทิศทางที่ดีเยี่ยม ระบบ airframe หรือโครงสร้างลำตัวผลิตจากวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ช่วยให้เครื่องบินมีสมรรถนะสูง ทั้งความเร็วความคล่องตัวและระยะบิน J-10CE ยังถูกออกแบบให้รองรับการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ หรือ Aerial Refueling ซึ่งช่วยเพิ่มระยะปฏิบัติการได้อย่างมีนัยสำคัญ สามารถบินไกลได้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องหยุดเติมเชื้อเพลิง และหากมีการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ก็สามารถเพิ่มระยะปฏิบัติการได้มากกว่า สามพัน กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อภารกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียกลาง หนึ่งในประเทศที่สั่งซื้อ J-10CE อย่างเป็นทางการคือปากีสถานซึ่งได้ทำการเซ็นสัญญาจัดซื้อจำนวนมากกว่า ยี่สิบห้า ลำเพื่อนำเข้าประจำการในฝูงบินของตน ซึ่งแสดงให้เห็นว่า J-10CE ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินต้นแบบหรือโชว์เทคโนโลยีเท่านั้น แต่ได้รับความไว้วางใจจากกองทัพอากาศจริงๆ ปากีสถานให้เหตุผลว่า J-10CE มีความสมดุลในด้านประสิทธิภาพและราคา และสามารถเป็นเครื่องบินหลักในภารกิจป้องกันประเทศและรุกทางอากาศ ในแง่ของความคุ้มค่า J-10CE มีต้นทุนต่อเครื่องที่ต่ำกว่าคู่แข่งจากชาติตะวันตก แต่ยังคงไว้ซึ่งเทคโนโลยีระดับสูง มีการสนับสนุนด้านการบำรุงรักษาจากจีนอย่างต่อเนื่อง ทำให้หลายประเทศที่มีงบประมาณจำกัดหันมาพิจารณา J-10CE แทน F-16 หรือ Mirage ที่มีต้นทุนสูงกว่า แม้ว่าเครื่องบินขับไล่จากตะวันตกจะมีภาพลักษณ์ที่โดดเด่นในตลาดโลก แต่ J-10CE ได้พิสูจน์แล้วว่ามันสามารถยืนอยู่ในระดับเดียวกันได้ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยการออกแบบที่เน้นการใช้งานจริง และความสามารถในการปรับแต่งตามความต้องการของลูกค้า J-10CE คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางการทหารของจีน และเป็นเครื่องบินที่แสดงให้เห็นว่าจีนไม่ได้เพียงแค่เลียนแบบเทคโนโลยีจากประเทศอื่นอีกต่อไป แต่สามารถสร้างแพลตฟอร์มที่แข่งขันได้ในระดับโลกอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นในสนามรบหรือในตลาดอาวุธระหว่างประเทศ หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีการทหารเครื่องบินขับไล่และอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง TopTrendingCar ของเราเพราะเราจะพาคุณไปสำรวจทุกความเคลื่อนไหวล่าสุดจากโลกของกองทัพและเทคโนโลยีล้ำยุค